เข้าเลยครับเข้าหาท่านเลยท่านจะได้พักท่านจะได้พัก เดี๋ยวท่านจะได้มีเวลาพัก ยังไม่ค่อยสบายเลยฮะ ท่านจะได้พักนะฮะ
อ่ะออกกันไหนแล้ว
ครับรถแกนแล้วก็
ลอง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  ลอง ลองลองเม
หลวงปู่มหาหลวงปู่นะหลวงปู่คำ ครับที่บอระบือครับ นะท่านเมตตานะผูกแขนให้ทุกท่านทุกคน
ลองลอง ลอง ลองลอง ลองลองเม
จ้าเข้ามาเลยจ้า
ลอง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 เม
ไป
ลอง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  ลองลอง ลองลองเม
เอาเลยครับ
ลอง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 เม
เมื่อกี้ถ้ารู้แล้วว่า ไปครัวกูจะเข้ามา
อืม
ไปขอไปเอาเลยได้นะ
อืม อืม
นะครับหลวงปู่คำนะครับที่บรบือครับท่านผู้ชมนะท่านกำลังสร้างอุโบสถอยู่นะร่วมสร้างอุโบสถกับท่านได้ครับ อุโบสถท่านหลังไม่ใหญ่นะหลังไม่ใช่ใหญ่นะหลังน้อยเดียวหลวงปู่คำ
จานเหรอ จาน
เพื่อง
จานนั่น
เรื่อง เรื่อง แล้ว
ปากกา
อันนี้มอบไปท่านหรือยังไง
ใช่ พระ หลวงปู่
ถวายวัด
พระนี่ถวายหลวงปู่ หนึ่งองค์สององค์สามองค์สี่องค์ห้าองค์หกองค์นี่ถวายหลวงปู่ นี่จะขอให้ พวก
อันไหน
ทุกอันนี้ท่านหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนี่ถวายหลวงปู่
เนี่ย
ครับ
เอาไว้เลย
ถวายหลวงปู่ไว้
อะไร
ใช่ปู
เนี่ย
ใช่ อันนี้ให้ปู
เอาให้ปู่
อันนี้ให้ปู
พูดภาษา
ให้ปูเอานี่
พูดภาษาหลวงปู่ จานแผ่น
เนี่ย
อันนี้ก็ใช่ถวายเหมือนกัน
ถวายหลวงปู่หมดเลย
แล้วก็
และตรงนี้อีก
ถวายหลวงปู่
มันเนี่ย
ครับตรงนี้อีก
หมดเลย
ถวายหลวง
ตรงนี้
ถวายหลวงปู่
ตรงนี้อีก
นี่แหละถวายหลวงปู่หมด
ครับอันนี้จะให้หลวงปู่ช่วยเขียนให้หน่อยตรงนี้เขียนให้หน่อย
ขอยันหลวงปู่หน่อยจะ
ขอยันหลวงปู่หน่อย
ยันหลวงปู่จะเป็นม้วนตะกรุดหนึ่งจาน มีที่รองไหมหนังสือ ที่รอง หนังสือด้านหลังปู่
หลวงปู่ ของที่ระลึกหลวงปู่เด้อ ลูกหลานอธิษฐานให้ลูกหลานขายดีขายดีเด้อสิได้เงินมาสร้างโบสถ์ให้หลวงปู่
สาธุ
สร้างจานยันให้นะมันจะเป็นม้วนตะกรุด
สาธุ
อันนี้เลย
อันนี้ก็ถวายปู่หมดเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
อันนี้ให้ปู่เขียนให้หน่อย
ให้หมดเลยน่ะให้หลายๆเลยให้หลวงปู่
เอานี้ก่อนเอานี้ จาน
อ่า
สาธุอันนี้อีกอันหนึ่งครับนี่ประคำมาจากเขา
อ่า อันนี้แหละ
ประคำเขียนให้หน่อยเจิมให้หน่อย
เจิมเจิม
จานให้หน่อย
จาน
จานให้หน่อย
หลวงปู่
อ่า โอเค อะไร อะไร เครื่อง
โอ้สาธุสาธุสาธุสาธ
เสียงแห้งๆอย่างไรเนี่ย
ุ
เสียงแห้ง
สา
อันนี้เก็บเหมือนหลวงปู่ถวายหลวงปู่
ธุ เออหลวงปู่เก็บเด้อเก็บเด้อ
รุ่นรวยทันใจ
ถวายหลวงปู่
รุ่นรวยทันใจเด้อ
รุ่นรวยท่านใจหลวงปู่สวงให้สร้าง
อ่า อ่า
ค่ะโอ้อันนี้มันล่วงหลวงปู่อันนึงกลับเป่า ล่วง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้ท่านเก็บ
เดี๋ยวเดี๋ยว ผมยังไม่เก็บ
ให้ท่านเก็บเอง
โอ้ ไปแสนลงปูเด้อไป
ครับ
อันนี้น้องเขา
ต้องปอตัวแกแล้ว
ต้องใส่ไปแล้วหลวงพ่อแกแล้วหลวงปู่
ใส่ซ
หลวงปู่
แกแล้ว
องใส่ไปแล้วนะฮะ
แกแล้ว
ซองใส่ไปแล้วนะครับ
มันมาแม่
ผูกแขนให้ลูกแน่
ใส่แล้วพ่อ
น้องเป่าหมด
ใส่แล้วหลวงปู่แล้วแกแล้ว
ได้แล้วหลวงปู่
มาแม่
หลวงปู่แกแล้วหลวงปู่แก
แกแล้ว
อ๋อ
แกจำไม่ได้
หลวงปู่แกแล้ว
แกจำไม่ได้ใส่
คนมาซองมันมาพร้อมกันเลยสับสน
อ๋อ
อ๋อ
ซองมาพร้อมกันก็เลย
ลูกหลานไม่ได้เอาซองเปล่ามาใส่ปู่เด้อลูกหลานใส่ไปแล้ว
นะครับอันนี้คือบรรยากาศที่หลวงปู่คำ
ใส่แล้วใส่แล้ว แกแล้วล่ะเห็นอยู่
แกกองเป่าออก
นะครับที่วัดเลยนะหลวงปู่ท่าน
แมน
นะครับแล้วก็ท่านจานยันให้ด้วย
เอาซ่องเป่าออกหลวงปู่
ซองเปล่า
นะครับยันที่เป็นตะกรุด
ก็เลยสับสนเนาะ
จ้าเอาออก
นะครับ ปู่ได้พักผ่อนเนาะ
หยิบออกมา
แขกมาแล้วนะ ปู่
ว่าจะ
ไม่ค่อยสบายจะได้พักผ่อน
ว่าจะ
แต่วัดเรามาวัดแล้ว
เอา เก้าอี้มากันไว้ก่อน เข้านะ
ผมว่าผมเอาปลาอยู่ฟาร์มมาปล่อยนำ
ว่า
ผมอยู่ฟาร์มปลาบ้านนาเสีย
เนี่ยอยู่เอามาเข้าไปดิ
แม่น
เมื่อ
ผมมาแล้วรอบหนึ่งผมเอาปลาไอ้ปลาสวายเผือกสองฟูมาปล่อยให้
ไว้นี่
แม่น วันนี้ผมว่าปลาเกิดผมมาอีกทีว่าจะเอามาอีกเลย
เอาลืมให้ปู่ผูกแขน
ท่านได้ปลาแบบไหน
ตัว
ให้ปู่ผูกแขนให้
เขาโคกไปใส่นอนนี่
ให้
หลวงปู่ใช่ไหม
ของพี่เขาจะ ผูกแขนให้หน่อย
ได้ ปู่ผูก
ผูกแขนให้
แขนให้ลูกหน่อยผมมาจากกรุงเทพนู่นเลยปู่
แค่ถ่ายคลิป มาจากกรุงเทพฯคุณเลย
เออเรามาว่า
นี่ไงท่านนี้ก็ยังเป็นเนี่ยขังเลย
เอาถ่ายให้หลวงปู่
นั่นไงโคกไหม
เนี่ย
โคก
โคกตำน้ำ
ไปผูกแขนให้เขาเนี่ยปู่จ๋า
อยู่นี่นะ
อ้ายเพิ่นมาจากกรุงเทพคุณ
วันละกันละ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  ละละ ละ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 เนี่ยอ่ะ
คืนนี้เราบ่รับดีๆมัน
วันละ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  ละละละเนี่ยอ่ะ
สาธุ
ไป
ครับ
สาธุ
เจอเลยครับเดี๋ยวปู่ก็จะพักผ่อนไม่ค่อยสบาย
โอเค
นะเข้าเลยฮะเข้าเลย ผ่านนู่นเลยนู่น ไปบูชาผ่านตรงนู้นจ้ะ เนาะเห็นไหมฮะมีพานน่ะนะ รวมกันก็ได้ใส่ปัจจัยมาด้วยกันไหมอ่ะ
มาด้วยกัน
อ๋อนะฮะเรื่องๆนะฮะ
เอามาเลย
หยิบมาเลยครับผม
ยกมายกมา
ยกมาแล้วก็ใส่รวมกันได้ปัจจัยใส่ซองหาซองมา ถวายสร้างวัดกับท่าน เนี่ยรวมกันได้มาด้วยกันคณะเดียวกันรวมกัน ก็ถวายป้าเดี๋ยวเรียงเข้าไปเลย ปู่ท่านอยู่เดี๋ยวท่านจะได้พักผ่อนท่านเพิ่งมาจากโรงพยาบาลท่านไม่ค่อยสบายนิดหน่อยอากาศเปลี่ยน
อากาศเปลี่ยน
ท่านเพิ่งกลับมา จริงๆเขาจะพักแล้วล่ะเลยให้มาชุดนี้เขาจะพักแล้ว เอาเชิญนะคุณพี่เนาะ ไปคนมีรูปเอารูปไปก่อนเลย
เอาลูกไปด้วย
ไปทั้งครอบครัวนะฮะ เดี๋ยวตามกันไปเลยครับ นะที่วัดนะ คนก็มาตลอดนะครับอากาศเปลี่ยนนะที่นี่อากาศไม่ดี นะทยอยเข้าไปครับผมเนาะพอดีแล้วคุณพี่เนาะ นะท่านเมตตาให้กับทุกคนนะถ้าใครมาเนี่ย ท่านก็จะจารและเขียนยันให้ เห็นไหม ท่านจะจารเขียนให้
ครับครับใช่ครับให้สร้างรุ่นรวยทันใจพ่อ
โอ้สายตาเราดี เนาะ สายตาเราดี
สวยงาม
อ่า
นะ ไปเลยฮะขยอยเข้าไปเลย
ผูกแขนมาคนผูกแขน
ผูกแขน
ผูกแขน
แสงที่หันตรงนี้นะแสง โอ้โหเยอะเลย แสง
อ่าเอาแล้วนะ
ยื่นแขนไปจ้ะยื่นแขนไปยื่น
เราก็เรา
ปู่ท่านเมตตานะท่านเมตตา
นามาเม
ผูกแขนให้นะครับ
อ่า เราก็เรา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  เรา เรา อ่า
นี่หลวงปู่ขำนะผู้ชมนะอยู่ที่บรบือมหาสารคามนะ มหาสารคามนี่มีเกจิดังหลายท่านเลยนะหลวงพ่อสุริยันก็ดีแล้วก็มีเกจิอีกหลายท่าน นะครับ องค์นี้สมเด็จโปรดนะสมเด็จชอบนะท่านลงกระหม่อมให้กับสมเด็จธงชัยวัดไตรมิตรทีเดียวนะท่านผู้ชม
นามาเม
ครับ
อามิ
เออจำได้เลย เชิญครับเชิญครับมาใครจะเข้ามาเข้ามาเนาะเดี๋ยวปู่ได้ขอจำวัดหน่อยท่าน ไม่ค่อยสบายใช่นะ พอรับชุดเดียวเนี่ยชุดนี้เนาะทยอยมาเลยนะทยอยต่อแถวครับพี่ ท่านไม่ค่อยสบาย ท่านเมตตานะฮะท่านรับแขกทุกคน มา
อา มิ
มีของดีบ่จะบูชาองค์หลวงปู่
อันไหนเอ่ย
ปู่หนูอยากค้าขายอยากจะ ให้ปู่หนูค้าขายโสม หนูค้าขายโสมดูแลสุขภาพคนโสมเสียมเจง หนูอยากได้อะไรดีๆหน่อยปู่เพื่อจะได้ทำธุรกิจนี้ ให้มั่งมี
อันนี้เลย
ถวายหลวงปู่
สีสุขหน่อยปู่ถวายปู่ค่ะ
เขียนให้หรือให้
ไม่ถวายปู่ค่ะ
อ่ะเนี่ย
หนูอยากได้ของดีจากปู่ไป
ของด
ของดีขอีงปู่มีไหมที่หนูจะไป
ค้าขายเขาอะ
อ๋อนี่แล้ว
ค้าขาย
หลวงปู่เมตตาให้อะไร
ไม่ได้โทรมา
ค่ะ
ก็ได้
เพราะว่าหนูจะทำธุรกิจ
มองไม่ไงเนี่ย
คือบอกยังไม่หลวงปู่จานให้มีกระเป๋าบ่
ไม่มีค่ะ
หลวงปู่บ่ได้สมุมีเหรียญบ่มีหยังดิ
ไม่มีเหรียญเลย
ไม่มี
ปู่ไม่ได้ทำเหรียญเลยเหรอ
ทำจะอยู่ที่นู่น
มีแต่ว่าท่านบ่ได้มีแต่คนสร้างเก็บไว้เด้
บอก
ท่านจะบ่เก็บท่านจะบ่เก็บเหรียญของท่านเด้
ถ่ายรูปไหม นี่นี่กล้อง
ท่านเมตตาหา
เออจานเหรียญ
เพื่อน
เออ
นะ
ค้าขาย ร่ำรวย แกไป
ถ่ายรูปไปหน่อย
ถ่ายได้ยังมาถ่ายทางนี้จ้ะ
นี่นี่ อืม
แกพลาสติก
เอาไปเดี๋ยวถ่ายก่อน
ไปเลย เออ
อย่าผมก่อน อยากจากไหนก็ปู
เอาถ่ายเลยถ่ายเลย
ถ่ายเลย
ถ่ายเลยถ่ายเลยแต่จะนอนไปกับท่าน
อยากมองว่าอยากมองเห็นให้หน้าปู่ตรงๆหน่อยแป๊บหนึ่ง
จะให้อาจารย์
ปูขออนุญาตถ่ายรูปมองกล้องให้หนูหน่อยทางโน้นค่ะปู
บ่ได้ยินดอก
ปู
ไปเลยฮะ
มองกล้องหนูหน่อยเออค่ะโอเค
เออ
ถ้ากันให้ไปเลย
เออ
เราก็ได้แต่ไทยไทยนอนกับไทย
เออ
ก็ต้องเรียน
เรียนนี่ผมได้ไปออก221เลย เรียกออกงวด
เดี๋ยวเราบอก
ใช่
เรียนละ
ตัวนี้นี่
221เลยครับ
บอก221ตั้งแต่ปีใด
22ปีนี้ระวังงวดที่ออก221ครับ
บอก
ผมบูชาเลย
ดวงเองได้ซื้อไหมซื้อไหมเอาเจ้าของใหม่เรียกเอาใหม่หาใหม่ ปู่ท่านเมตตา
เขาลงอีกเลยนะ
บอกปลุกเสกแล้ว
อันนี้ปูเสกแล้วเนาะ
เสกแล้วฮะเสกแล้วฮะนี่เสกเลย ผมน้ำมนต์เรียบร้อยครับผม
พี่เขามาให้ปลุกเสก
สาธุสา
สาธุนะได้รุ่นรวยทันใจรวยทันใจ ครับผม
ที่รถก็มีนี่พี่เขามาให้หลวงปู่ปลุกเสกเมื่อกี้นี่
ได้ ปู่ปลุกเสก
ฝ่ายเบิดตัวนี้โยมเลย
อืม
ก็มีคนเห็นไปให้
มาพอแล้วพอดี
ใช่
เขาได้ออกจากโรงพยาบาลเนี่ยเฉพาะ
ใช่ท่านไม่สบาย
เดี๋ยวโรงพยาบาลมานั่งเนี่ยนี่พี่เขาก็ตามมาเมื่อกี้
ใช่ เหรออาจจะถ่ายรูปถ่ายเลยอ่ะนั่งแล้วก็ถ่ายเลยคุณพี่ถ่ายได้เลยจ้ะนะเดี๋ยวท่านจะจำวัดเนาะเพราะท่านไม่ค่อยสบายอยู่เนาะโอ้ท่านเมตตารับแขก
นายกก็อยู่ก็มา
นะเอามาจ้ะมาจ้ะเอามา
ยังไม่หนีถอยดักมาหนีถอยดักมา
ตัวเล็กอยู่กลางเลยตัวเล็กไปนี่ไปอยู่กลางเลยสบายเลยเออ
ตัวอย่างเพื่อนเขาไปเพื่อนส่ง
กล้องไปเลย
เนี่ยนะเราไปแชร์กันเองเนาะ
เอาไปแชร์
เอาลงตามกัน
นะเอามองครับ1 2 3 1 2 3เดี๋ยวให้VDOนิดหนึ่งเผื่อไปลง TikTok ให้หลวงพ่อ มาชวนคนมาวัดนะ นี่นะนี่เขามีรูปหลวงปู่ด้วย
สาธุ
ปู่จะพักผ่อนได้ป่ะ
ไปเนาะสาธุนะจ้าโอ้โห ถ่ายหลายภาพไปเรื่องไปแชร์กันเนาะ
เป็นนักบุญ
พอดี
ถ้าขี่รถกลับไปตกไปในคอกนี่
ไปหมุนไปหมุนป่าหมุนดูหน้า
ฮะ
บ่หมุนทางมากับพ่อน้ำ
มาพ่อน้ำมา
พ่อแม่ป่าในรถ
ท่านผู้ชมที่เห็น
เออจังหวะ
ท่านเมตตาเอาป่า สาพิเศษนะท่านจะบรรจุให้ด้วยท่านจะตะกรุดดันให้ด้วยจะเป็นม้วนเป็นยันท่านผู้ชม
โอ้ยบุญ ผมอาทิตย์ที่แล้วก็จะพาทัวร์เข้ามารถมันเข้ามาไม่ได้
เหรอ
ทัวร์เลย ไป กลับมาว่าจะมาแวะ
ใช่ใช่เอา
แต่ว่าอย่างนี้รถเก๋งข้างนั้น นี่มีแต่พันหนึ่ง เกินพันหนึ่งไหม
นี่เป็นวัตถุมงคลนะผู้ชม นี่วัตถุมงคลหลวงพ่อหลวงพ่อนี่แหละนะผู้ชมนะรวมสร้างโบสถ์ได้นะท่านผู้ชมนะครับ
ไว้สร้างโบสถ์
ใช่รวมสร้างโบสถ์ของท่าน
ร่วมสร้างโบสถ์
น้องตา เจ้าข้าไปใส่